คุณคงคาดไม่ถึงแน่ๆ ว่าการตบคนจะกลายเป็นเรื่องเสพติด ก็เมื่อกี้นี้เอง ในลานบ้านกำลังมีปาร์ตี้บาร์บีคิว แล้วเด็กสองคนก็ทะเลาะกันเรื่องของเล่น เด็กผู้หญิงสู้เด็กผู้ชายไม่ได้ เลยหันไปฟ้องพ่อของเธอ พอได้ยินเสียงเรียกชายคนนั้นก็รีบมาดู หลังจากรู้เรื่องราวทั้งหมด เขาก็บอกให้เด็กชายคืนของเล่นให้ลูกสาว แต่เด็กชายก็ไม่ค่อยเต็มใจ ตอนคืนของเล่นก็ผลักเด็กผู้หญิงล้มลง ชายคนนั้นก็ไม่ยอมเหมือนกัน เขาเลยตบเข้าไปหนึ่งฉาดพ่อแม่ของเด็กชายก็เข้ามาจะเอาเรื่อง แต่เขาก็ตบพ่อแม่เด็กไปคนละที ญาติพี่น้องจะเข้ามาห้าม แต่ผลคือโดนตบกันทั่วหน้า ชายหัวล้านเห็นแล้วถึงกับอึ้ง ตอนนี้ชายคนนั้นติดการตบไปแล้ว เห็นใครก็อยากจะเข้าไปตบ แม้แต่เด็กผู้หญิงที่ยืนดูอยู่ก็ไม่รอด จากนั้นเขาก็มองไปที่ผู้หญิง ซึ่งเล่นมือถือ ทันใดนั้นตำรวจก็มาถึง แต่ชายคนนั้นไม่มีท่าทีว่าจะหยุด มาคนเดียวก็ตบคนเดียว มาเป็นคู่ก็โดนเป็นคู่ แค่แป๊บเดียวเท่านั้นตำรวจก็ร่วมกันหมด
不到一个屁的功夫。
ให้ตายสิขนาดแมวบนต้นไม้เขาก็ไม่เว้น ต้องบอกเลยว่าผู้ชายคนนี้โหดจริงๆ